ปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติแบบ bullpup เป็นปืนที่มีคุณสมบัติเหนือกว่าปืนลูกซอง กึ่งอัตโนมัติโดยทั่วๆไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ในเรื่องของความสั้นกระทัดรัดความคล่องตัว เมื่อเทียบกับปืนที่มีความยาวลำกล้องเท่าๆกัน แต่คำถามที่มักจะเกิดขึ้นก็คือ ไอ้เจ้าช่องคายปลอกเนี่ยนะครับที่มันอยู่ใกล้หูเราเนี่ยมากกว่าปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติโดยทั่วไป จะทำให้หูเราดับไหมในกรณีที่ยิงโดยไม่ใส่ earplug หรือ earmuff เพราะมีคำล่ำลือกันว่าปืนแบบ bullpup เนี่ยมันทำให้หูผู้ยิงเนี่ย ชำรุดในเวลารวดเร็วกว่าปืนโดยทั่วไป วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ ว่าข้อเท็จจริงของมันคืออะไร ปืนที่จะนำเอามายิงทดสอบเปรียบเทียบ เป็นปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติ ระบบ Gas Operated เหมือนกันลำกล้อง 14 นิ้วเหมือนกัน โดยเราจะทำการวัดค่าความดังของเสียงที่ปลายลำกล้อง และที่ หูของผู้ยิง ในระยะเท่าๆกัน ด้วยกระสุนชนิดเดียวกัน นั่นก็คือกระสุน Black Gold BB แบบฐานสูง หรือบ้านเราเรียกว่าลูก 70 เมตร ในการวัด ค่าเสียงเราจะใช้เครื่องวัดความดังเสียง โดยมีหน่วยออกมาเป็นค่าเดซิเบล อย่าลืมนะครับว่า ตัวเลข ไม่เคยโกหกใคร เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า มันจริงอย่างที่กังวลหรือวิตกกังวลกันหรือไม่ เชิญครับ BTS 12 ที่ปลายลำกล้อง 112.8 dB ที่ใกล้หูของผู้ยิง 114.0 dB ดังกว่ากัน 2 dB ซึ่งถือว่ามีค่าที่ต่ำมาก ส่วน Escort Magnum แบบมาตรฐาน ความดังที่ปลายลำกล้อง 113.9 dB ที่ใกล้หูของผู้ยิง 113.4 dB ดังน้อยกว่า 0.5 dB นี่คือตัวเลขความเป็นจริง ที่บอกให้รู้ว่า ความกลัวเรื่องจะหูดับจากการยิงปืนในแบบbullpupนั้นไม่เป็นความจริงอย่างที่ร่ำลือหรือวิตกกังวลกันแต่ประการใด